สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับ ไฟไหม้ที่ฮ่องกงน่ากลัวมาก ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้หนึ่งวันก็มีไฟไหม้สลัมที่บังกลาเทศครับ ไฟไหม้ฮ่องกงนี่เป็นข่าวใหญ่ระดับโลกเลยครับ ตัวเลขคนที่สูญหายหรือว่าไม่รู้ชะตากรรมเนี่ย300 คนได้ แต่ที่เสียชีวิตยืนยันทางการไม่ต่ำกว่า 44 คนในช่วงเช้าวันนี้ แต่ผมเชื่อว่าตัวเลขคนเสียชีวิตจะสูงขึ้นเยอะ เพราะว่า 44 คนนั้นไม่บวก ที่อาการหนักสาหัส 40 กว่าคน ฉะนั้นถ้ายอดเสียชีวิตเป็นร้อยนี่ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ เหตุเพลิงไหม้เกิดที่อาคารที่พักอาศัยฮ่องกง เกิดขึ้นที่วังฟกคอร์ต วังฟกคอร์ตเป็นอพาร์ตเมนต์ ช่วงเวลาเกือบบ่าย 3 โมงของเมื่อวานนี้ ตามเวลาท้องถิ่น และก็มีการยกระดับการเตือนภัยสู่ระดับ 5 ซึ่งเป็นระดับสูงสุด กลุ่มอาคารที่พักอาศัยในเขตไตโป เขตนั้นเขาเรียกไตโปอยู่ใกล้ๆเซินเจิ้น ประกอบด้วยอาคารสูง 8 ตึกนะครับ มีห้องพักเนี่ยรวมกันประมาณ 2,000 ยูนิต มีผู้อยู่อาศัยรวมกันกว่า 4,600 คนที่มันน่ากลัวตรงนี้ อาคารที่ว่าเนี่ยอยู่ระหว่างการปรับปรุง จึงทำให้มีโครงสร้างไม้และไม้ไผ่เป็นจำนวนมาก กลายเป็นเชื้อไฟอย่างดีเลยครับ นี่ครับ คลิปวิดีโอที่มีการแพร่กระจายกันเนี่ยไปอย่างกว้างขวางเนี่ยน่าตกใจมาก เพราะว่ามันสะท้อนถึงบรรยากาศที่คนกลัวกันอย่างยิ่งเลย มีเรื่องราวที่มีคนเล่า นี่ครับในการแถลงถึงผลของการดับเพลิงช่วยเหลือชีวิต เหตุมันเกิดเมื่อเวลาที่นั่นบ่าย 2:51 นาทีเป็นบ่ายที่แดดจ้า ปรากฏว่าเปลวไฟเนี่ยเจอครั้งแรกที่กำลังไต่ขึ้นมาเลย ตามโครงสร้างนั่งร้านมันเป็นนั่งร้าน scaffolding ก่อน มันเป็นไม้แบบโครงไผ่ด้วยครับ ปกติไอ้ scaffolding ไอ้นั่งร้านมันต้องเป็นเหล็ก แต่นี่มันเป็นไม้ไผ่ และมันเป็นตาข่ายสีเขียวที่ห่อหุ้มอาคารวังเชียงเฮาส์อยู่สูง 31 ชั้น อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของฮ่องกง ปรากฏว่าภายในไม่กี่ชั่วโมงครับไฟมันลุกลามจากตึกหนึ่งไปอีกตึกหนึ่งในเขตที่อยู่อาศัยริมน้ำในเขตไทโป ซึ่งถูกพัดพาด้วยลมแรงด้วยครับ จาก แผ่นดินใหญ่ ที่นำอากาศเย็นแล้วก็แห้งเข้ามาด้วย ก็ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวนี่ฮ่องกงจะหนาวกว่าไทยเราเยอะ ปรากฏว่าลมแรงด้วย พัดเข้ามาไฟโหมเลย ไม่นาน ก็ไหม้ไปถึง7แล้วก็8หอคอยหมายความว่าทั้งหมดมีไป8 tower เป็นหอคอยไหม้ที่7หอคอยเลยครับ ซึ่งรวมถึงห้องพักประมาณ 2,000 ห้อง ที่พักอาศัยอยู่ประมาณ 5,000 คน ก็ถูกไฟไหม้ ควันดำปกคลุมท้องฟ้ามืดมิดไปเลยครับ ฉะนั้นถ้าดูจากสถานการณ์นี่หลายๆข้อมูลนี่ เหตุการณ์เพลิงไหม้ตรงนี้เป็นหนึ่งในภัยพิบัติที่รุนแรงที่สุดในฮ่องกง ในรอบหลายปีทีเดียว ความเสี่ยงสูงของอาคารที่พักอาศัยเก่าแก่และก็หนาแน่น ของฮ่องกงนี่เป็นอีกหนึ่ง สาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่อง ฉะนั้นมีการวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะทำไมมันร้ายแรงอย่างนั้นหนักหน่วงอย่างนั้นเนี่ย จุดเริ่มต้น ไฟเริ่มที่โครงสร้างนั่งร้านแบบโครงไผ่เขาเรียก bamboo scaffolding แล้วก็มีตาข่ายสีเขียวที่ใช้ห่อหุ้มอาคารเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไปในฮ่องกงนะ แต่กลายเป็นตัวเร่งไฟลุกลามอย่างรวดเร็ววัสดุเหล่านี้ติดไฟง่ายครับโดยเฉพาะสภาพอากาศที่แห้ง ปัจจัยสภาพอากาศลมจาก ทวีปจากแผ่นดินใหญ่ พัดพาอากาศเย็นและแห้งเข้ามาในช่วงบ่ายวันพุธที่แดดจ้า ไฟลามอย่างรวดเร็ว ลมแรงช่วยกระจายเปลวไฟและควัน ปกติฮ่องกงฤดูหนาวจะมีสภาพอากาศแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เพิ่มความเสี่ยงให้กับอาคารใกล้ๆในอาคารนี้เนี่ยวังชวงเฮาส์เนี่ยเป็นคอมเพล็กซ์สูง31ชั้นมี8หอคอย ใกล้เคียงกันมันอยู่ใกล้ริมแม่น้ำ ในเขตไทโปนี่แหละ มีทั้งหมดห้องพัก 2,000 กว่าห้องสำหรับ 5,000 กว่าคน ปัญหาคืออาคารมันเก่าครับ แล้วก็อยู่กันหนาแน่นมากไฟก็เลยลามเข้าไปในตึก ภายในไม่กี่ชั่วโมง และนี่คือประเด็นปัญหาจริงๆ มีการ บอกกล่าวเลยครับว่า จับ พนักงานก่อสร้าง3คน 3 คนเป็นต้องเรียกว่าผู้ต้องหา เพราะว่าเป็นคนรับผิดชอบที่ทำให้เกิด สถานการณ์เช่นนั้น ตั้งข้อหาครับฆ่าคน โดยไม่เจตนา มันก็หนักเลยครับทีนี้พอเป็นเช่นนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สถานการณ์อย่างนี้ จะเกิดขึ้นอีกไหมฮ่องกงไม่เคยเจอหนัก วันนี้เป็นวันที่2ที่ยังสู้กันอยู่นะครับ พนักงานดับเพลิงที่ฮ่องกงบอกว่าสู้ไปวันที่2แล้วพยายามดับไฟให้ได้ เพราะมันพอลามและลมแรงเนี่ยมันไม่หยุดเรียกว่าไหม้กันทั้งคืนตั้งแต่เมื่อคืน เช้าวันนี้ ไฟยังไหม้อยู่ที่4ของ7บล็อก คือไอ้หอที่ไหม้7แห่งเนี่ยเช้าวันนี้ยังไหม้อยู่4แห่ง แล้วก็พยายามจะควบคุมสถานการณ์ให้ได้ ตอนเที่ยงเวลาที่นั่นเนี่ยที่ผมเห็นอยู่ในคลิปต่างๆก็ยังมีควัน โผล่มาจากตึกแถวนั้นครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าได้ส่งรถดับเพลิงไป200คัน และมีรถพยาบาลประมาณ100คันส่งไปที่เกิดเหตุ และ ระดมคนถึง 1,200 คนที่จะไปช่วย ตำรวจฮ่องกงแถลงบอกว่าได้จับ3คนในข้อหา นี่ครับฆ่าคนโดยไม่เจตนา บอกว่าเป็นการ ทำงาน อย่างเลินเล่อ ทั้งหมดเนี่ยคนที่ถูกจับเนี่ยโยงกับบริษัทก่อสร้างชื่อ Prestige Construction and Engineering ซึ่งกำลังซ่อมแซมทำหน้าที่ซ่อมแซมอยู่ โครงการนี้ ซ่อมแซมตึกทั้งหมดเนี่ยไอ้ทั้งหมด 7-8 อาคารเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับและความจริงเนี่ย จะต้องกำหนดเสร็จภายใน ครึ่งปีแรกปีหน้า แต่ปรากฏว่า ก่อนหน้านี้ก็มีเสียงคัดค้าน จากคนแถวนั้นว่า ต้นทุนแพงการซ่อม ประมาณ 38.5 ล้านเหรียญบอกว่าค่าซ่อมเนี่ย ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นประเด็นทั้งว่าคุ้มไม่คุ้มแล้วมันเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ก็เลยเรื่องใหญ่เลย ฮ่องกงเจอไหม้ขนาดใหญ่ขนาดนี้นี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับอาจารย์เอไปเช็ครายละเอียดแล้วแล้วก็มาเล่าให้เราฟังเหตุการณ์นี้เป็นยังไงและสักครู่เดี๋ยวจะไปดูที่บังกลาเทศนั่นเรื่องสลัมครับนั่นก็อีกสถานการณ์หนึ่ง อาจารย์เอที่ฮ่องกงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ฮ่องกง เมืองแห่งตึกระฟ้าที่ทันสมัยสุดๆ ใช่ไหมครับ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าวัสดุก่อสร้างแบบดั้งเดิมเนี่ย จะกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้กับโศกนาฏกรรมเพลิงไหม้ที่เลวร้ายที่สุดในรอบ 30 ปีของเมืองนี้เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าเพลิงนรกครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วทำไมมันถึงลุกลามจนแทบจะควบคุมไม่ได้เลย เริ่มต้นกันที่ตัวเลขที่น่าตกใจนะครับ 44 คือจำนวนผู้เสียชีวิตที่ได้รับการยืนยันในเบื้องต้น แต่ละตัวเลขก็คือ 1 ชีวิต คือ 1 ครอบครัวที่ต้องแตกสลายไป และนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของความสูญเสียเท่านั้นเองครับ แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ตัวเลขนี้ครับ 279 นี่คือจำนวนคนที่ยังคงสูญหาย ติดอยู่ในซากตึกหรือไม่มีใครติดต่อได้ ซึ่งหมายความว่ายอดผู้เสียชีวิตที่แท้จริงเนี่ยอาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่านี้อีกมากเลยทีเดียว ทันทีที่เหตุการณ์เกิดขึ้น มันก็ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์เลยครับว่า นี่คือเหตุเพลิงไหม้ที่รุนแรงที่สุดในรอบ 3 ทศวรรษของฮ่องกง เป็นโศกนาฏกรรมที่สั่นคลอนความเชื่อมั่นเรื่องความปลอดภัยของคนทั้งเมือง และทำให้ทุกคนต้องหันกลับมามองว่า เอ๊ะ มันมีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า เอาละครับ เรามาย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกัน เรื่องมันเริ่มขึ้นในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2025 ที่หวังฟุกคอร์ต ซึ่งเป็นวันที่เปลวเพลิงได้เปลี่ยนบ้านของใครหลายคนให้กลายเป็นนรกบนดิน เรามาดูกันครับว่า หายนะครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง คือต้องเข้าใจก่อนว่าที่เกิดเหตุมันเป็นโครงการเคหะของรัฐบาลที่ใหญ่มากนะครับ มีคนอยู่กันหนาแน่น แต่ปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้เรื่องมันเลวร้ายลงไปอีก ก็คือตึกพวกนี้กำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงครั้งใหญ่พอดี ลองนึกภาพตามนะครับ วัสดุก่อสร้างวางระเกะระกะ ทางหนีไฟอาจจะใช้งานไม่ได้ มันคือส่วนผสมที่อันตรายสุดๆเลย และในตอนที่ไฟกำลังลุกโชนอย่างบ้าคลั่ง เกิดอะไรขึ้นกับคนที่ยังติดอยู่ในตึก แล้วทีมกู้ภัยล่ะครับ พวกเขาต้องเจอกับอะไรบ้าง เรามาดูภาพความโกลาหลที่เกิดขึ้นจริง ณ ที่เกิดเหตุกันครับ โอ้โห สถานการณ์ตอนนั้นคือวุ่นวายสุดๆ เลยครับ นักดับเพลิงเนี่ยพยายามจะบุกขึ้นไปชั้นบน แต่ก็เจอความร้อนที่มันมหาศาลจนเข้าไปไม่ได้ ส่วนชาวบ้าน 900 กว่าชีวิตต้องอพยพกันจ้าละหวั่น แล้วที่เศร้าที่สุดเลยก็คือ มีนักดับเพลิงท่านหนึ่งต้องสละชีวิตในภารกิจครั้งนี้ด้วย มันเหมือนสงครามย่อมๆกับเปลวเพลิงที่ไม่มีวันยอมแพ้เลยครับ เวลาเราเห็นตัวเลขความสูญเสียเยอะๆเนี่ย บางทีมันก็ดูไกลตัวใช่ไหมครับ แต่พอได้ฟังคำพูดสั้นๆ จากผู้รอดชีวิตคนหนึ่งเนี่ย มันกระแทกใจเลย เขาบอกว่า ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้รู้สึกยังไง แค่คิดว่าคืนนี้จะไปนอนที่ไหน นี่คือความรู้สึกจริง ๆ ของคนที่สูญเสียทุกอย่างไปในพริบตา บ้านที่อยู่มา 40 ปีหายไป เหลือแค่ความว่างเปล่ากับคำถามที่ตอบไม่ได้ พอสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงบ้าง ท่ามกลางความสูญเสียและความเศร้าโศกเนี่ย มันก็มีคำถามสำคัญผุดขึ้นมาในใจของทุกคนครับ ทำไม อะไรกันแน่ที่ทำให้ไฟมันลุกลามได้เร็วและรุนแรงขนาดนี้ นี่แหละครับ คือปริศนาข้อใหญ่ที่ทีมสืบสวนต้องหาคำตอบให้ได้ เพราะตามปกติแล้วเนี่ย ไฟไหม้ในตึกสูง มันไม่ควรจะลามจากตึกหนึ่งไปอีกตึกหนึ่งได้เร็วขนาดนี้ แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติมากๆ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา แล้วคำตอบก็คือสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตามๆมาตลอดนั่นแหละครับ ไอ้เจ้าวัสดุที่ใช้ปรับปรุงตึกทั้งตาข่ายพลาสติกสีเขียวๆ แล้วก็นั่งร้านไม้ไผ่นี่แหละ ที่มันห่อหุ้มตึกเอาไว้ทั้งหมด มันกลับกลายเป็นเหมือนไส้ตะเกียงขนาดยักษ์ที่พาไฟลามจากชั้นสู่ชั้น จากตึกสู่ตึกอย่างรวดเร็วจนน่ากลัว แน่นอนครับว่าการสืบสวนก็พุ่งเป้าไปที่บริษัทรับเหมาทันที แล้วก็มีการจับกุมผู้ต้องสงสัย 3 คนในข้อหาฆ่าคนตายโดยประมาท ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ เลยว่า ทางการเชื่อว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้เนี่ยมันน่าจะป้องกันได้ ถ้าไม่มีความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเกิดขึ้น เรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่ความประมาทนะครับ แต่มันขุดลึกลงไปถึงรากของปัญหาเลย นั่นก็คือธรรมเนียมการก่อสร้างที่อยู่คู่กับฮ่องกงมานานแสนนาน เป็นธรรมเนียมที่น่าทึ่ง แต่ก็แฝงไว้ด้วยอันตรายถึงชีวิต สิ่งนั้นก็คือนั่งร้านไม้ไผ่ครับ มันเป็นเหมือนมรดกทางวัฒนธรรมการก่อสร้างของที่นี่เลย ในขณะที่จีนแผ่นดินใหญ่เขาเปลี่ยนไปใช้โลหะกันหมดแล้ว แต่ที่ฮ่องกงยังนิยมใช้อยู่แพร่หลายมาก มันอาจจะดูเป็นศิลปะนะ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็คือความเสี่ยงที่รอวันระเบิดขึ้นมา พอมาดูไทม์ไลน์นี้แล้วมันน่าเจ็บใจมากเลยนะครับ
ครับ
คือมันเห็นชัดเลยว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้เนี่ย มันมีสัญญาณเตือนมาตลอด หลายปีก่อนหน้านี้ก็มีคนงานเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับนั่งร้านไม้ไผ่ถึง 22 คน แถมในปีเดียวกันก็มีไฟไหม้เล็กๆ ที่เกี่ยวกับนั่งร้านแบบนี้มาแล้วตั้ง 3 ครั้ง คือรัฐบาลก็เริ่มขยับตัวนะ แต่เหมือนจะช้าไปก้าวหนึ่ง แล้วก็เหมือนจะไปโฟกัสผิดจุดด้วยซ้ำ นี่แหละครับ คือหัวใจของปัญหาเลย รัฐบาลอ่ะเขากังวลเรื่องความปลอดภัยของคนงานกลัวจะตกจากที่สูง ซึ่งมันก็สำคัญนะ แต่กลับมองข้ามความเสี่ยงเรื่องไฟไหม้ที่มันร้ายแรงกว่าไปซะอย่างนั้น เหมือนกับว่ามัวแต่แก้ปัญหาหนึ่ง แต่กลับปล่อยให้หายนะอีกอย่างหนึ่งมันค่อยๆ คืบคลานเข้ามาโดยไม่รู้ตัว เอาละครับ หลังจากเรื่องร้ายผ่านไป คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วใครล่ะที่ต้องรับผิดชอบ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือฮ่องกงจะเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ได้บ้าง เรามาดูเรื่องผลที่ตามมา และการตามหาความยุติธรรมกันต่อเลยครับ ประวัติศาสตร์มักจะซ้ำรอยอย่างน่าเศร้านะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้มันรุนแรงกว่าเหตุไฟไหม้ที่อาคารกาเรเมื่อปี 1996 ด้วยซ้ำ ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยนำไปสู่การปฏิรูปกฎหมายความปลอดภัยครั้งใหญ่มาแล้ว คำถามก็คือ การปฏิรูปครั้งต่อไปจะต้องแลกมาด้วยอีกกี่ชีวิตกันแน่ ท่ามกลางกระแสสังคมที่กดดันอย่างหนักนะครับ จอห์นลี ผู้นำฮ่องกง ก็ได้ออกมาให้คำมั่นสัญญาว่าจะมีการสืบสวนอย่างละเอียด ซึ่งก็เป็นคำพูดที่ทุกคนคาดหวังจะได้ยินแหละครับ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าการกระทำจะตามมาอย่างที่พูดไว้หรือเปล่า คำพูดของผู้นำฮ่องกงก็ชัดเจนนะครับ คือในภาวะวิกฤตแบบนี้อันดับแรกต้องช่วยชีวิตคนกับควบคุมสถานการณ์ให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาว่ากันเรื่องหาคนรับผิดชอบ ซึ่งมันก็เป็นขั้นตอนตามตำราแหละครับ แต่แน่นอนว่าประชาชนก็จับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยว่าไอ้ขั้นตอนการสืบสวนที่ว่านี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ได้หรือเปล่า และท้ายที่สุดคำถามสำคัญก็คือ โศกนาฏกรรมครั้งนี้จะกลายเป็นแค่หน้าประวัติศาสตร์ที่น่าเศร้าอีกหนึ่งหน้า หรือว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่บีบให้ฮ่องกงต้องยอมทิ้งธรรมเนียมเก่าๆที่อันตราย เพื่อแลกกับความปลอดภัยของประชาชนคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพวกเขาได้เรียนรู้อะไรจากความสูญเสียครั้งใหญ่นี้จริง ๆ หรือไม่
ครับคุณครับอาจารย์เอ และมีไฟไหม้ใหญ่อีกแห่งหนึ่งก่อนหน้านี้เพียงวันเดียว และไฟไหม้ที่บังกลาเทศนี่สลัมเลยครับ เป็นสลัมที่ใหญ่ที่สุดของเมืองหลวงของบังกลาเทศคือดักกา ปรากฏว่าคนเนี่ยอยู่ในบริเวณที่ไฟไหม้ถึง 80,000 กว่าคน คนไม่มีบ้านอยู่จำนวนมหาศาลนี่เป็นบังกลาเทศ เพราะว่ามันเป็นสลัมเป็นที่อยู่ของคนยากจนคนทำงาน เป็นชุมชนแออัด โอ้หนักเลยครับคราวนี้ วิ่งหนีกันจ้าละวัน ไฟนี้เริ่มหลังจากดวงอาทิตย์ตกเมื่อวันที่ 25 และมันอยู่ตรงกลางเมืองหลวงเลยครับดักกา สลัมที่นี่เขาเรียกโคเรล ซึ่งคนบังกลาเทศรู้ดีโคเรลหมายถึงสลัมใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของบังกลาเทศกลางเมืองหลวง <coughs> และเป็นที่คนอยู่แน่นที่สุด หนาแน่นที่สุดก็แปลว่ามีเด็กมีคนแก่ที่อยู่ในนั้นจำนวนมาก ประชากรในนี้มีไม่ต่ำกว่า 80,000 คน และอยู่ระหว่างจุดของคนรวยในดักกาเนี่ยเมืองหลวงของบังกลาเทศเนี่ยความเหลื่อมล้ำความรวยความจนนี่มันชัดมากๆสลัมโคเรลที่ถูกไฟไหม้เมื่อ2 วันก่อน <coughs> อยู่คั่นระหว่างจุดที่รวย2 แห่ง ย่านนั้นเรียกเกาซันกับยุคบานานีเกาซันบานานีเนี่ยอยู่สองข้างตรงกลางคือสลัมโคเรลและปรากฏว่ามี อพาร์ตเมนต์ ราคาแพงอยู่รอบๆเรียกว่าสลัมเนี่ยอยู่ตรงกลางเป็นไข่แดงรอบๆนั้นคือย่านคนมีสตางค์ครับ ไฟไหม้ ปั๊บคนยากคนจนหนีกันยุ่งไปหมด ไฟ <coughs> ลุกขึ้นมา โอ้เห็นเหมือนกับฟ้าส่องสว่าง แล้วมีควันเต็มไปในบริเวณนั้นหมดประชาชนวิ่งหนีกันจ้าละหวั่นหนีเอาชีวิต แล้วก็หยิบฉวยอะไรได้ก็หยิบได้ก็วิ่งหนีกันเต็มที่ ปรากฏว่าส่งรถดับเพลิงไป19คัน ไปสู้กับไฟ บอกว่าโอ้ปัญหามันยุ่งเพราะอะไรจราจรมันติดขัด แล้ว สลัมนี่ทางเข้า ให้รถดับเพลิงเข้าไปนี้ก็ มีอุปสรรคมากมายก่ายกอง และทันทีทันใดที่ จราจรติดขัดอยู่แล้วนะครับดักกานี่เป็น เมืองหลวงที่ประชากรหนาแน่นที่สุดประเทศหนึ่งในโลกนี้ รถดับเพลิง10กว่าคันกาจะฝ่าจราจรไปพอเข้าไปถึงบริเวณไฟไหม้ ไอ้ซอยเล็กซอยน้อย ก็เข้าไปยาก นี่คือปัญหาเลย ปรากฏว่าต้องลาก ทีนี้พอเข้าไปได้ก็ต้องเอาลากเอาสาย สำหรับฉีดน้ำเนี่ย ยาวเลยทีนี้ ยาวทีนี้ไอ้ซอยเล็กซอยน้อย น้ำเอามาจากไหนล่ะ เขาบอกว่าหนึ่ง เข้าไม่ได้สองต้องลาก ไอ้ท่อ ฉีดน้ำเนี่ยยาวเหยียดแล้วก็สาม น้ำหายาก สู้กันอยู่ประมาณ5 ชั่วโมง ไฟถึงค่อยๆมอดดับลงไปครับ ไม่มีรายงานนะครับว่าคนเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ มีอยู่เท่าไหร่ แต่ว่า ความเสียหายนั้นเขาบอกเกือบจะล้างหมดเลยไม่เหลืออะไรเลยครับ มีชาวบ้านคนก็บอกนักข่าวว่าผมสูญเสียทุกอย่าง แล้วทีนี้จะอยู่ยังไงล่ะ ทุกอย่าง เสื้อผ้าที่อยู่บ้านช่องที่อยู่ ไม่เหลือแล้วแล้วก็คำว่าบ้านสำหรับชาวสลัมที่นั่นก็คือเป็นเพิง ที่เอาฝา <coughs> แผ่นกระดาษสังกะสีต่างๆมาวางเท่านั้นเอง ปัญหาใหญ่ก็คือว่ากฎระเบียบของบังคลาเทศนั้นไม่ค่อยเอาไปใช้กันเท่าไหร่ <coughs> กฎหมายมีก็ไม่บังคับใช้ แล้วก็บอกว่า <coughs> ในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยไฟพอไหม้ สลัมซึ่งสลัมนี่เป็นหนึ่งในหลายๆสลัมกลางเมืองหลวงของบังกลาเทศนะครับ คนก็ตายกันเยอะคราวนี้ยังไม่มีตัวเลขเป็นทางการแต่น่ากลัว ว่า จะสูญเสีย หนักขึ้น อย่างยิ่ง อาจารย์เอไปสำรวจดูเหมือนกันคือดูจากไฟไหม้ฮ่องกงตัดมาที่ไฟไหม้บังกลาเทศก่อนหน้านั้นเพียงวันเดียวเนี่ย ความต่างมันและสถานการณ์มันต่างกันยังไงแต่มันคือมนุษย์ที่ต้องหนีไฟ จ้าละวันจริงๆครับอาจารย์เอครับบังกลาเทศเป็นยังไงครับ
เรื่องราวของเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาในสลัมแห่งหนึ่งที่กรุงธากา ประเทศบังกลาเทศ ใครจะไปคิดล่ะครับว่าเบื้องหลังเปลวเพลิงนั้น มันจะสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่ามากๆ ทั้งเรื่องความเหลื่อมล้ำไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกเรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้าไฟมันไม่ได้ไหม้แค่บ้าน แต่มันกำลังเผาเมืองที่ซ้อนอยู่ในเมือง นี่ไม่ใช่แค่คำถามถึงความเสียหายนะครับ แต่มันชวนให้เราต้องมองลึกลงไปในโครงสร้างของสังคมที่มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นเยอะเลย เอาละครับ เราไปเริ่มกันที่จุดเกิดเหตุเลย ที่โคไรอิว เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มขึ้นในวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายน 2025 ที่สลัมโคลาย ที่นี่ไม่ใช่แค่สลัมธรรมดานะครับ แต่เป็นหนึ่งในชุมชนที่ใหญ่แล้วก็แออัดที่สุดในกรุงธากา เมืองหลวงของบังกลาเทศเลยทีเดียว ภาพที่เกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ยมันคือความโกลาหลแบบสุดๆเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ควันดำทะมึนคลุ้งไปทั่ว เปลวไฟก็โหมกระหน่ำแบบไม่ลืมหูลืมตาตลอดทั้งคืน เผาทุกอย่าง บ้านเรือนหลายพันหลัง กลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตา พอเช้าวันรุ่งขึ้น แสงแรกของวันไม่ได้นำความหวังมาด้วยเลยครับ แต่สิ่งที่มันเผยให้เห็นเนี่ยคือภาพความเสียหายที่โอ้โห มันน่าสะเทือนใจมากจริง ๆ ทั้งต่อทรัพย์สินแล้วก็สภาพจิตใจของผู้คน 1,500 ตัวเลขนี้มันอาจจะดูเหมือนแค่ตัวเลขนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือ 1,500 หลังคาเรือน คือ 1,500 ครอบครัวที่สูญเสียทุกอย่างที่สร้างมากับมือไปในกองเพลิง แล้วผลที่ตามมาก็คือ คนเป็นพันๆเลยนะครับ ที่จู่ๆก็กลายเป็นคนไร้บ้านภายในคืนเดียว มันคือโศกนาฏกรรมที่กระทบชีวิตคนแบบมหาศาลจริง ๆ นักดับเพลิงใช้เวลาถึง 16 ชั่วโมงเต็มๆครับ 16 ชั่วโมงในการต่อสู้กับไฟที่ไม่ยอมดับง่ายๆ ตัวเลขนี้มันบอกเราได้เลยว่า ไฟมันรุนแรงแค่ไหน และภารกิจของพวกเขามันก็ยากลำบากแค่ไหน แต่ปัญหามันไม่ได้มีแค่ความแรงของไฟนะครับ อย่างที่เห็นเลยนักดับเพลิงบอกว่าอุปสรรคสำคัญคือ ตรอกซอยที่มันแคบมาก จนเข้าไปแทบไม่ได้เลย นี่แหละครับ คือปัญหาเชิงโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ คือมันรอวันระเบิดอยู่แล้ว แถมยังเป็นปัญหาที่เจอได้บ่อยๆ ในสลัมทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสายไฟแบบผิดๆ การใช้ถังแก๊สหุงต้มในที่แคบๆ พอเกิดอะไรขึ้นทีนึง ไฟมันก็ลามเร็วเป็นบ้าเลย ทีนี้ เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นเนี่ยเราต้องถอยออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นอีกนิดครับ แล้วเราจะเห็นว่าที่ตั้งของสลัมโคลาอิวเนี่ยมันมีอะไรที่ไม่ธรรมดาซ่อนอยู่ ดูความแตกต่างที่มันสุดขั้วนี่สิครับ ด้านหนึ่งคือสลัมคอราอิลมีกระท่อมแออัดกันเป็นหมื่นๆหลัง แต่อีกด้านหนึ่งที่อยู่ติดกันเลยนะ คือย่านไฮโซอย่างกูโรชานกับบานานี่ เป็นย่านที่รวยที่สุดของทากาเลยก็ว่าได้ มีแต่ตึกสูงๆ อพาร์ตเมนต์หรูๆ มันคือภาพความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนมาก แบบอยู่ข้างกันเลย แล้วภาพนี้มันก็ดึงเรากลับมาสู่ความเป็นจริงของผู้คนในพื้นที่อีกครั้งครับ ท่ามกลางซากที่เคยเป็นบ้านของพวกเขาเนี่ย พวกเขาก็ยังพยายามคุ้ยหาของมีค่าไม่กี่ชิ้นที่อาจจะยังเหลืออยู่ มันเป็นภาพของความสิ้นหวังที่มันบีบคั้นหัวใจจริงๆ ครับ คำถามก็คือ แล้วทำไมสลัมที่มันใหญ่ขนาดนี้ ถึงมาตั้งอยู่ใจกลางเมืองได้ล่ะ มันมีเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่ครับ เรามาดูกันว่าอะไรคือแรงดึงดูดของเมืองที่ว่านี้ นี่คือ keyword สำคัญเลยครับ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องทั้งหมด ผู้ลี้ภัยจากสภาพภูมิอากาศ หรือ climate refugees พูดง่ายๆก็คือ คนที่ต้องจำใจทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนตัวเอง ไม่ใช่เพราะสงครามนะ แต่เพราะสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไปจนอยู่ไม่ได้แล้ว อย่างเช่น น้ำท่วมหนัก พายุไซโคลนที่มันถล่มแถบชายฝั่งของบังกลาเทศซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนที่ทำกินมันหายไปหมด
ใช่
แล้วทำไมต้องมาลงเอยที่สลัมในธากา ก็ลองดูเส้นทางชีวิตของพวกเขาสิครับ หนีภัยพิบัติที่ทำลายทุกอย่าง หนีความยากจนจากต่างจังหวัด เพื่ออะไร ก็เพื่อเข้ามาหาโอกาสในเมืองใหญ่นี่แหละครับ และสำหรับคนหาเช้ากินค่ำแบบพวกเขาเนี่ย สลัมก็เป็นที่เดียวที่พอจะมีปัญญาจ่ายค่าเช่าได้ สุดท้ายแล้วเหตุการณ์ไฟไหม้ที่โคราช มันไม่ใช่แค่เรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นแล้วก็จบไปนะครับ แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยดัง ๆ เลย ถึงความท้าทายที่ใหญ่กว่านี้มาก ที่กำลังรอเราทุกคนอยู่ในอนาคต และนี่คือคำถามสำคัญที่เหตุการณ์ครั้งนี้ทิ้งไว้ให้เราต้องขบคิดกันต่อครับ ในเมื่อภาวะโลกร้อนมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ผลักดันให้คนกลุ่มที่เปราะบางที่สุดเนี่ยต้องอพยพเข้าเมืองมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเมืองต่างๆทั่วโลกรวมถึงธากาด้วยจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไง จะหาที่อยู่ที่มันปลอดภัยที่มันมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้พวกเขาได้ยังไง นี่แหละครับคือคำถามใหญ่สำหรับอนาคตของพวกเราทุกคน ที่วันนี้ยังไม่มีใครมีคำตอบที่ชัดเจนเลย
ขอบคุณครับอาจารย์เอ วันนี้ไฟไหม้ใหญ่สองอันฮ่องกงกับบังกลาเทศนี่คนละโลกเลยใช่ไหมครับฮ่องกงนี่คนรวยคนมีสตางค์บีบกันอยู่ในเกาะ บังกลาเทศนี่บีบกันอยู่ในสลัม ยากจน และความเสี่ยงของชีวิต ความตายรออยู่ข้างหน้าจริงๆไฟไหม้ลักษณะเช่นนี้ แต่ว่าสองกรณีนี้มีความละม้ายคล้ายกันก็คือว่าอุบัติเหตุไฟไหม้นั้นประมาทไม่ได้เป็นอันขาดขณะที่เราพูดถึงน้ำท่วมในประเทศไทยวิกฤตน้ำท่วมไฟก็ไหม้ได้วันก่อนมีไฟไหม้ในหาดใหญ่ระหว่างน้ำท่วมด้วยนะครับดังนั้นประมาทไม่ได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วมหรือไฟไหม้ภัยทั้งธรรมชาติและไฟที่มนุษย์สร้างขึ้นมาล้วนแล้วแต่ต้องมีแผนรองรับและแผนป้องกันอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆครับเราเจอวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้อย่าประมาทเรื่องไฟไฟเราก็เคยเจอมาแล้วใช่ไหมครับนี่คือโจทย์ใหญ่ของโลกที่มีแต่ความไม่แน่นอนความปั่นป่วนความอันตรายที่เราคาดไม่ถึงจริงๆครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ